ผู้ว่าลำพูนนำหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดลำพูน ร่วมลงนามในสมุดแสดงความเสียใจ เพื่อไว้อาลัยต่อการถึงแก่อสัญกรรมของนายอาเบะ ชินโซ อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ที่สถานกงสุลใหญ่ญี่ปุ่น ณ นครเชียงใหม่ นายวรยุทธ เนาวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนายภาษเดช หงส์ลดารมภ์ นายอนุพงษ์ วาวงศ์มูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดลำพูน ร่วมลงนามในสมุดแสดงความเสียใจ เพื่อไว้อาลัยต่อการถึงแก่อสัญกรรมของนายอาเบะ ชินโซ อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เมื่อวันที่ผ่านมา โดยมีนายฮิกุจิ เคอิจิ กงสุลใหญ่ญี่ปุ่น ณ นครเชียงใหม่ และเจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่ญี่ปุ่น ณ นครเชียงใหม่ให้การต้อนรับ ตามที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ให้ส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ และรัฐวิสาหกิจทุกแห่ง ลดธงครึ่งเสาเป็นเวลา 1 วัน ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 และในวันนี้ วันที่ 12 กรกฎาคม 2565 นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปลงนามในสมุดแสดงความเสียใจที่สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่น ประจำประเทศไทยในเวลา 15 นาฬิกา 30 นาที เพื่อแสดงความอาลัยด้วย ทั้งนี้สถานกงสุลใหญ่ญี่ปุ่น ณ นครเชียงใหม่ ได้จัดเตรียมสมุดลงนามแสดงความอาลัย โดยเปิดให้ลงนามแสดงความอาลัยในวันที่ 12 กรกฎาคม และวันที่ 14 กรกฎาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา และ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ปิดทำการเวลา 12 ถึง 14 นาฬิกา พัสกร นันทวิชัย ลำพูน ภาพข่าว ณรงค์ พัดขำ news24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน